กลับบ้านแล้ว รอบนี้ไปทำงานหก หกวัน หกวันเต็มเต็ม หกวันห้าคืนเกินหกคืนโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ประตูก่อน ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกเลย เงียบกริบ เงียบกริบ อ้วน อ้วน แม่มาแล้วนะ เธอไม่ร้องเลยสักแอะเดียว หมู หมูครับ ดูดูตาดูตาโอ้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 เศร้ามากเศร้ามาก โอ้ กัดฟันด้วยอ้วนแม่มาแล้วโอ้ อ้วนอย่าทำอย่างนี้ดิลูก กงพินาศมาก อ้วนครับ แม่มาแล้ว ทำไมทำตาหลีๆด้วยอ่ะ ฮะ โอ้ ลูก แม่มาแล้วนะ แม่คิดถึงอ้วน คุณแม่ก็มาแล้วไง ทำไมอ่ะจะกัดไหมเนาะเสียวจังเลยเพราะว่า มีหางฟูๆนิดหน่อย งอน โอ้กัดฟัน โอ้โห รอบนี้คือไปนานที่สุด เพราะโรงแรมไกลบ้านสองคืนแรก ก็เลยต้องไปนอนที่โรงแรมด้วย จริงๆก็ต้องนอนคืนนี้อีกคืนนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยจะกัดครับพี่น้อง โอ้โอ้ไม่เหมือนเดิมครับ กิ๊กเกือบโดนตะปบครับนี่มีการกัดฟันนะครับ โอ้ อันตรายไข่โตด้วย โอ้ โอ้น่ากลัวมาก โอ้โห นิ้วอาจขาดได้ ไม่เสี่ยงดีกว่า สักพักหนึ่ง ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือจะต้องทิ้งให้เขาอารมณ์เย็นก่อน ต้องสังเกตสีเนี่ยเห็นไหมแววตาเขาไม่เหมือนเดิมมือตาเหลือก อืม อ้าว หาวซะอย่างนั้น เพราะว่าเป็นอาการติดสัดอยู่ด้วย อืม โอ้โอเคโอเคพักก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยดีกันนะ แป๊บนึงแป๊บนึงให้เธอหายงอนก่อน โอ้โหหน้าโหดมาก